ดำเนินการนิดหนึ่งผมจะถามอาจจะเป็นประโยชน์กับ ท่านนะฮะ ที่คุณประกายมาศพูดถึงว่า ไป เปิดประมูลร้านของกระทรวงพาณิชย์พม่าได้ ร้านนั้นคุณทำไง คุณทำให้มันเป็น ศูนย์กระจายสินค้าหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะของคุณ อันนี้สั้นๆ
ตรงจุดนั้นนะคะวัตถุประสงค์ของทางเมียนมานั่นก็คือเป็นสถานเป็นห้างเป็นอาคารเพื่อที่จะ รองรับนักท่องเที่ยวค่ะ คือถ้าจะตั้งศูนย์กระจายสินค้าในพื้นที่ชายแดนดิฉันคิดว่ายังไงก็ทำฝั่งไทยดีกว่านะคะแล้วก็ให้เขามา ดูซื้อสินค้าจากฝั่งเราบ้านเราดีกว่าตรงจุดนั้นเป็นอาคารที่ทางรัฐบาลทำขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับสำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้นค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะฮะ ก็ที่ผมถามตรงนี้เนี่ยก็มีแผนเหมือนกันนะ คือขออนุญาตยืนได้ไหมฮะ คืออย่างนี้ตอนผมเป็น Mister China เนี่ยแต่ยืนรู้สึกจะไม่ดีนะ ยืนตรงนี้ ผมอาจจะไม่ต้องใช้ สไลด์ละเพราะว่าการมากผมโชว์เยอะไปแล้วนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลา ตอนผมเป็น Mister China เนี่ย ผมได้รับมอบหมายจากท่าน รองนายกสมคิด ว่าให้คิดกลยุทธ์นะไปทำยังไงในการที่จะขยาย การค้ากับประเทศจีน นะครับ กลยุทธ์ยุทธศาสตร์อันแรกที่เราทำเนี่ย ก็คือไปตั้ง ศูนย์กระจายสินค้า นะตอนนั้นเราคิดเลยนะ10 แห่งนะทั่วประเทศจีน แต่ผมเป็นอยู่อย่างที่เรียนท่านนะ4 ปี ก็ปรากฏว่าเราตั้งได้2 แห่ง แห่งแรกเนี่ยก็คือที่คุนหมิง ซึ่งตอนนี้เนี่ย effective มากนะครับ เราเรียกว่าศูนย์กระจายสินค้าประเทศไทยที่คุนหมิงนะครับ เมื่อกี้ผมถามคุณประกายมากนะครับว่าเราเนี่ยทำยังไงแล้วอันนี้เนี่ย effective เพราะ เนี่ยผมเพิ่งไป โดยเส้นทางบกนี่นะฮะเส้น R3E คุณมั่นคงลู่เนี่ย ครั้งที่ 11 โดยทางรถนะครับ